สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้อง พี่น้องเอ๋ยตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่อ่าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องเอ๋ย อยู่จุดนี้นะ อยู่หมองนี่นะพี่น้อง จุดที่เขาก็เจ้าอ่ามากางเต็นท์นอนนะทุกคนนี่ มันจะเป็นเดิน ป๊าดถูกพี่น้อง เป็นครั้งแรกในชีวิตนะทุกคนที่บ่าวทองได้มาอ่าแก่งกระจานเนาะทุกคนนี่ อันนี้คือจุดรวมพล นี่ นี่พี่น้อง อุทยานแห่งชาติ แก่งกระจานเนาะพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย กว่าสิมาถึงจุดนี้นะพี่น้องตั้งแต่ เริ่มต้นมาจาก อ่า จังหวัด เพชรบุรีนะ ตั้งแต่อ่า เริ่มเข้าอ่ามา อ่า อุทยานเนาะเขตอุทยานแห่งชาตินะพี่น้อง เข้ามาความลึกนะประมาณสามสิบเจ็ดสามสิบแปดกิโลนี่ อันนี้คือแม่น้ำนะทุกคน นี่แม่น้ำ อันนี้น่าจะเป็นแม่น้ำเพชรบุรีนะทุกคน ป๊าโถนี่ เป็นหม่องที่เขากางเต็นท์นอนนะทุกคน คนที่รักสุขภาพรักธรรมชาตินะทุกคนมานอนอย่างนี้มานอนแถวนี้นะโอ้โหพี่น้อง เงียบสงบนี่แม่น้ำว้าวนี่ ยานนี้เป็นยานที่เขามากางเต็นท์นอนนะทุกคน กว้างขวางอุทยาน ต้นไม้สวยงาม สูงนะพี่น้อง โอ้โห บ่คิดบ่ฝันว่าบ่าวทองสิได้มาจุดนี้เนาะพี่น้อง ได้เห็นแต่ในทีวีเห็นแต่นักข่าวเขาข่าวเขาลงข่าวให้ เบิ่งในทีวีเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้บ่าวทองก็ มา นอนมาชมมาสัมผัสด้วยตัวเองเนาะพี่น้อง โอ้โห พี่น้อย สดชื่นแจ่มใสเงียบสงบ นี่อันนี้คือแม่น้ำนะแม่น้ำเพชรบุรีพี่น้องโอ้โห มีมองอ่า เล่นเรือมีมองอ่านั่นนะพี่น้องต้องเที่ยวเล่นน้ำโอ้โห หน่อยอันนี้ เป็นอ่าช่วงเช้าเช้าตอนเช้า ช่วงเช้าเช้านะทุกคน หกโมง อันนี้น่าอ่าประมาณหกโมงหกโมงกว่าๆนะทุกคนนี่ อันนี้เป็นแก่ง น้ำไหลเชี่ยวนะทุกคน ว้าวนี่ ที่พักที่นอนกลางเต็นท์พี่น้องกว้างขวาง ว้าว บ่าวทองอ่านอนเมื่อคืนเนี่ยโอ้โห พี่น้องเอ้ย เงียบสงบ เย็นฉ่ำสบายๆแบบธรรมชาติ สุดๆเลย ทุกคนทุกท่านเลย นี่ รอบๆรอบๆนี่ก็จะมีเป็นภูเขานะพี่น้องภูเขาแล้วก็จะมี อ่า แม่น้ำมีห้วยเนาะทุกคนแม่น้ำนี่ก็ใหญ่ใหญ่ทุกคนเลย อันนี้เป็นแก่ง นี่ เป็นที่กางเต็นท์นอนนะทุกคน เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคนทุกท่านล้อรอบย่านนี้เนาะทุกคน โปรด เบิ่งเอานี่ทุกคน อันนี้คืออุทยานนะอุทยานแห่งชาติ แก่งกระจานเนาะทุกคน นี่เป็นย่านที่เขากางเต็นท์นอน พักผ่อนผ่อนคลาย เสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้องนักท่องเที่ยวเต็ม เดินก็กว้างนะกว้างขวาง นี่พี่น้อง เป็นที่เขากางเต็นท์นอนกันนะ นี่ ว้าวทุกคนบรรยากาศโอ้โหสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย สุดกว่านี้สดชื่นกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นอกจากอยู่อ่าแก่งกระจานนะทุกคน คน แม่น้ำ เป็นแม่น้ำนี่ก็ใหญ่ใหญ่น้ำเชี่ยวไหลเชี่ยวไหลแรงนะทุกคน แต่น้ำเขายังปิด ยังไปลงเล่นนะทุกคนเพราะว่าน้ำหลาก นี่ เดี๋ยวบ่าวทองก็สิเดินพาทุกทุกท่านมาเดินรอบรอบนี่นี่อันนี้คือทางลงนะทุกคนทางลง ทางลงเล่นน้ำ ห้ามรถนักท่องเที่ยวลงบริเวณท่าน้ำ พี่น้องเอ้ยน้ำไหลเชี่ยว นี่พี่น้องเอ้ย โอ้โหกว้างขวางเยอะแยะเต็มไปหมดเลยพี่น้องที่นอนที่กางเต็นท์ นี่กว้างขวาง โอ้โหพี่น้องเอ้ยบรรยากาศสุดๆเลย เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคน ไปเลาะเบิ่งย่านนั้นเนาะพี่น้อง มันมีที่ที่อ่าเดินเดินหอลงน้ำเนี่ยพี่น้อง ว้าวพี่น้องเอ้ยต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย จังซี่แหละเขาจึงเอิ้นอ่าอุทยานเนาะอุทยานแห่งชาติ ต้นไม้ ว้าวทุกคน ร่มรื่นดีขนาดอันนี้ช่วงเช้าๆนะ โอ้หนวดทองนอนอยู่พุ่นนะพี่น้อง นี่ เป็นเนินเนินแถวแถวนี้ก็เป็นเนินอ่า ที่เจ้าหน้าที่เขานอนเนาะทุกคน มีเจ้าหน้าที่มาอยู่นำเด้ เงียบเงียบเงียบอีหลีหรอพี่น้องเงียบสงบ แบบ มาอยู่จุดนี้นะทุกคน เหมือนเหมือนอยู่มาอยู่อีกโลกหนึ่งนะ แบบตัดขาดจากโลกภายนอกเลยนะทุกคนเงียบสงบเลยแหละ มีแต่ป่า ป่าลึก นี่พี่น้อง ตรงนี้ก็ตรงที่เขาเอาหอมาลงนะทุกคน หอลง หรือว่า เฮลิคอปเตอร์นะพี่น้อง นี่เป็นเดิน ผุนส่วนทางขึ้นนะพี่น้องโหดเป็นโหดเลยโหดขนาดทางขึ้น ทางลง นี่อันนี้เป็นหอนะทุกคน ที่เขาเอาหอมาลง เวลาเอ่อเสด็จ พระองค์ท่านจะเสด็จเนี่ยเสด็จเอาหอมาลง อย่างนี้นะพี่น้องนี่ต้องเตรียมเอาหอลง ปูนเบิ่งทางขึ้นพี่น้องโหดเป็นโหดเลยทางขึ้น มีแต่ภูเขานะพี่น้องยามเช้าๆโอ้โห ทุกคนทุกท่านเลย บรรยากาศดีร่มรื่น โอมรอบด้วยต้นไม้โดยป่าไม้เนาะมีแต่ต้นใหญ่ๆทุกคนเลย นี่อันนี้คือทางออกทางขึ้นนะทุกคน แต่บ่ฮู้ว่า บ่ทองสิออกได้หรือบ่พี่น้องขึ้นเขาลงเขานะคุณ ป๊าดโถพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นบุญตาอีหลีหลอนะทุกคนที่ได้มานะ ที่ได้มาแก่งกระจานครั้งแรกในชีวิตโอ้โหพี่น้องเอ้ย บอกคำเดียวเลยว่า สุดยอดอีหลี นี่อันนี้คือป้ายนะทุกคน ป้าย นี่หนังสือมันก็สิอันนี้นำได้ทุกคน นี่ นี่ อุทยานแห่งชาติ ที่ก็ ห้วยแม่สะเหลียงทุกคน มันจะเป็นหมู่บ้านนะพี่น้องหมู่บ้านโอ้โหพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านแบบ เก่าแก่โบราณโบราณนะพี่น้อง ปลูกบ้านสร้างบ้านก็จะเป็นไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่ทำ ลวดลายสวยงาม อันนี้คือ อุทยานนะ ที่มานอนกางเต็นท์นอนกันนะทุกคน เป็นอุทยาน โอ้โหพี่น้องเอ้ย ถือว่าเป็นบุญตาหรือว่า บุญวาสนาของบ่าวทองที่ได้มาเที่ยวมานอนพักผ่อนเนาะพี่น้องครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ได้มาเที่ยว มานอนมาสัมผัสป่าไม้ อุดมสมบูรณ์อยู่แก่งกระจานนะทุกคน โอ้โห ถ้าบ่มีเวียกบ่มีงานนะ ถ้าบ่มีบ่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็อาจสิบ่ได้มีโอกาสมานะทุกคน เพราะว่ามันลึกลึกอีหลี ยากคนจะเข้ามาถึงนะทุกคน บรรยากาศจั่งซี้นี่ มันลึกอีหลี ลึกแฮง ทางเข้าก็โหด แบบเข้ามาอยู่ข้างในนะพี่น้องแบบตัดขาด แบบตัดขาดโลกจากโลกภายนอกเลยนะทุกคน โอ้โห มาอยู่ข้างในนี่เหมือนกับมาอยู่อีกโลกหนึ่งนะพี่น้อง เงียบอีหลีอีหลอ ตัดขาด แบบ คนในเมืองคนในกรุงเลยแหละ อยู่ในป่าในดง ป่าลึก ตัดขาดเลย แต่ว่าอันบ่มีไฟนะทุกคน ไฟบ่มี เขาใส่ไฟโซลาร์เซลล์ นี่หม้องว่าทองกางเต็นท์ มื้อนี้มากับอาจารย์เด้ทุกคน อาจารย์โบก็มานำ นี่แหละ มีที่พักที่ผ่อนนะพี่น้อง มีที่กางเต็นท์ กางเต็นท์ก็บ่แพงนะทุกคน นี่หม้องบ่าวทองนอน อาจารย์ นี่แหละคือเต็นท์ เต็นท์ที่นอน นี่ มื้อนี้บ่มีไผจักคน มีแต่สองคนกับอาจารย์โบมานอน นี่
รุ่นนี้ท่านผู้ชมนะรุ่นว่าเขาจะเขามอดหนีเรียบร้อยนะเวลา
เออ
ระยะทางเกือบสามสิบกิโลเมตรแต่ว่าใช้เวลาเกือบเกือบสาม สามชั่วโมงกว่าในการเดินทางเพราะว่าทางจะเป็นหนทางแบบเหมือนปีนเขาบ่แม่นลาดยาง
ปีนเขา
มาฮอดแล้วยังไม่รู้อีกว่าสิออกไปได้บ่
แม่น
นะแล้วตอนนี้อยู่ในป่าเลยอยู่ในป่าก็บ่ท้องพากันนอนยามมื้อคืนหลับนอนบ่หลับเบิดคืนหลับแน่ตื่นแน่ย้านเสือ
หลับๆตื่นๆ ย้านเสือ
ป่านี่เนี่ยนี่
แม่น ป่าลึกอีหลีอีหลอ ขาดจากโลกภายนอกแล้วนี่
โอ้ยสมยานาง
นี่ อันนี้คือเต็นท์ที่บ่าวโบกับบ่าว อ่า บ่าวทองนอนคืนนี้เนาะพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย
สองคน
นอนครึ่งหลับครึ่งตื่น บ่แม่นหยังดอก เพราะว่าบ่มีไผมานอน มีแค่สองคน สองคนคอหล่อได้มาอยู่อุทยานลึกๆ พี่น้อง หลังจาก อ่า เขตแดนเข้าจากอุทยานแห่งชาตินี่ก็โอ้โห พี่น้องเอ้ย ความมัน ความมันไกลนะพี่น้อง สามสิบหก สามสิบเจ็ดกิโล ป๊าดโถพี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เอาหอมปากหอมคอนะทุกคน เอาคลิปเล็กๆน้อยๆ บรรยากาศ อ่า ดีๆท้องฟ้าแจ่มใสอยู่ในป่าลึกๆมาฝาก ตอนสู่พี่สู่น้อง เบิ่งบรรยากาศอยู่แก่งกระจานนำกันนะทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวทองกับศิลาทุกคนเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ว้าว